สวัสดีครับ พบกับอึ่งรถไถซิ่งอีกเช่นเคย วันนี้มาไถนาเจ้าของครับผม เช่าเขา 5 ไร่ ไร่ละ 1,000 ก็ 5,000 <laughs> มาดูหน้านาด้วยครับ มีแต่หญ้า ต้องเผาก่อน โอ้ย เช่าก็ไม่มาดูก่อนเนาะพ่อเอ้ย สิบ่ไถปั้นใหม่บ่กันแท้นี่ เราค่อยดูครับว่าจะไถเข้าหรือเปล่า เสร็จแล้วครับผม 5 ไร่ พอดีไม่ได้ถ่ายทำนะครับผม พอดีผมขับไถเอง พ่อก็เป็นคนจุด พอดีมันไม่มีคนถ่ายให้ ก็เลยถ่ายตอนจบก็แล้วกัน ทั้งรกทั้งเหนียวครับผม โอ้ ดินเหนียว ไถก็ไม่เข้าเลยตรงนี้ ติดผานเลย เหนียวมากเลยตรงนี้ ให้พ่อไถต่อ มันไถไม่เข้า ดูผมไถ รกมันรกมากครับผม ก็รอให้มันแห้งประมาณ 3-4 วันแล้ว ถ้าฝนไม่ตกนะ ค่อยมาหว่านข้าว ข้างล่างก็ไถไม่ได้ เป็นน้ำ เป็นบวกน้ำ ลงไม่ได้ ติด เลยเอาแค่นี้ก่อน เออ พ่อกลับเลยบ่ กลับแล้ว เสร็จแล้ว เสร็จแต่ไม่เสร็จ <laughs> กันแทก็ยังไม่ปั้นเลย เอาพรุ่งนี้ก็จะเอายาไกลโฟเซตมาฉีดเอา กลับบ้านละ ไม่ได้ถ่ายแต่ทีแรก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ยันม่าร์ 57 แรง